หนุ่มเต้ยเล่าหมดเปลือกโดนซาร่าบอกเลิก สุดช้ำรัก สิบสี่ ปีล่ม นาทีนี้เข้าใจต้นแต้วและล่ะค่ะ กลายเป็นช่วงเทศกาลแห่งความรักที่มีดีเจหนุ่มเต้ยธโนไทย คงไม่อยากจะจดจำเลยแหละค่ะ เพราะแทนที่จะหวานชื่นกันกลับกลายเป็นวาเลนไทน์ที่ขมขื่นซะมากๆเลย หลังต้องปิดฉากรักมาราธอนถึง สิบสี่ ปีกับพิธีกรสาวสายฮาซาร่าฮอลเลอร์ โดยงานนี้เจ้าตัวบอกว่าโดนซาร่าบอกเลิกค่ะ แต่ถ้าถามว่าใครผิดก็ขอยอมรับไว้คนเดียวทั้งหมดคาดอาจจะเกิดจากความที่คาดหวังบางอย่างที่ตนทำให้ฝ่ายหญิงไม่ได้ แล้วยังหวังยื้อขอให้เป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบของฝ่ายหญิงเท่านั้น โดยเต้ยก็เปิดใจกับทางรายการวันบันเทิงทั้งน้ำเสียงสั่นเครือว่ามีการพูดคุยกันถึงเรื่องการขอความสัมพันธ์ที่จบลงวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ซาร่านั้นเป็นฝ่ายมาขอถอนความสัมพันธ์กลับมาเป็นเพื่อนกันก่อน และตนเองก็อยากให้เกียรติซาร่าเป็นคนพูดก่อนจะดีกว่า ยังศรัทธาในความรักครั้งนี้อยู่ด้วยความรัก สิบสี่ ปีมันก็มีเรื่องของความคาดหวังในตัวซาร่า แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยยังทำให้ไม่ได้ เข้าใจและไม่โทษว่าซาร่าผิด พร้อมยืนยันว่าคู่ของเราไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของมือที่สามอย่างแน่นอนละค่ะ นอกจากนี้หนุ่มเต้ยเองยังโพสต์ตัดพ้อทิ้งเอาไว้ว่าตนคิดว่าเข้าใจคู่ของแต้วณฐพรกับต้นอาร์ตที่รักล่มและไปต่อไม่ได้ในปีที่ สิบสี่ เหมือนกัน อย่างไรก็ตามอยากจะขอเวลาว่าสิ่งที่คู่เราเป็นตอนนี้เป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบหรือเปล่า เพราะลึกๆยังหวังที่จะให้รักครั้งนี้กลับมาฝั่งฝันได้อยู่และยอมรับว่าคนที่ผิดนั้นตัวเขาเองเป็นคนผิดทั้งหมดค่ะ ยังไงงานนี้ก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไปแหละค่ะว่ามีโอกาสจะพัฒนาความสัมพันธ์ได้หรือไม่ค่ะ